สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Reading for Learning ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่า productivity ค่ะ หลายคนอาจจะสับสนนิดหน่อย คิดว่าต้องทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ แต่จริงๆ แล้วมันคือการทำงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีต่างหากนะคะ เราจะมาดูกันว่าเอ่อพวกแนวคิดจากผู้เชี่ยวชาญ เทคนิคต่างๆ จากหลายแหล่งเนี่ย จะช่วยให้เราทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่ทำงานหนักขึ้น ได้ยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยที่ต้องเคลียร์กันก่อนก็คือ ความหมายจริง ๆ ของ productivity นี่แหละค่ะ หลายคนยังคิดว่ายิ่งยุ่งยิ่งดี แต่มีคนหนึ่งพีเตอร์ดรักเกอร์เขาพูดไว้คมมากเลยนะคะว่า ไม่มีอะไรไร้ประโยชน์เท่ากับการทำสิ่งที่ไม่ควรทำเลยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
อืมหืมอันนี้จริงเลยครับ มันเหมือนกับที่คุณสตีเวนโควีพูดเรื่องบันไดนั่นแหละครับ ถ้าพิงผิดกำแพงต่อให้ปีนเร็วแค่ไหน มันก็ไปผิดที่อยู่ดี
ใช่เลยค่ะ เหมือนทั้งสองคนกำลังจะบอกว่า อย่ามัวแต่เร็ว จนลืมดูว่ากำลังทำสิ่งที่ถูกอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องครับ มันคือการแยกให้ออกระหว่างประสิทธิภาพหรือ efficiency กับประสิทธิผลหรือ effectiveness ดรักเกอร์เขาเน้นเลยว่า ประสิทธิภาพคือทำสิ่งต่างๆ ให้ถูกต้อง แต่ประสิทธิผลคือทำสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งอันหลังเนี่ยสำคัญกว่ามาก คุณคาตาริน่าเฟกที่ร่วมก่อตั้ง Flickr ก็เสริมคล้ายๆกันครับว่า การเลือกทำสิ่งที่ใช่สำคัญกว่าการโหมทำงานหนัก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเลือกกำแพงให้ถูกก่อนจะปีนสินะคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้พอเรารู้เป้าหมายแล้ว อะไรล่ะคะที่เป็นตัวขัดขวางเรามากที่สุด มีข้อมูลจากมาร์กาเร็ต เอช กรีนเบิร์กกับเซเนียเมมิน เขาชี้ไปที่ สาม อย่างหลักๆ เลย ก็คือการทำงานหนักเกินไปหรือ overworking ทำหลายอย่างพร้อมกันหรือ multitasking แล้วก็การผัดวันประกันพรุ่งหรือ procrastination ค่ะ อันนี้น่าจะโดนกันทั่วหน้าเนาะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่อง multitasking เนี่ย มีงานวิจัยเยอะเลย คุณซูซานเคนก็อ้างอิงไว้ว่า สมองคนเราจริง ๆ แล้วทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ ที่เรารู้สึกว่าทำได้น่ะ มันคือการสลับความสนใจไปมาเร็ว ๆ ครับ ซึ่งเอ่อมันลดประสิทธิภาพลงนะ แล้วก็เพิ่มโอกาสพลาดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะเนี่ย
ครับ ส่วนเรื่องผัดวันประกันพรุ่ง ถึงแม้ข้อมูลจะไม่ได้ลงลึกเท่า multitasking แต่ส่วนใหญ่มันก็มาจากที่เราไม่แน่ใจว่าอะไรสำคัญ หรือไม่ก็รู้สึกว่างานมันใหญ่ไปจนท้อใจนะครับ
ฟังดูแล้ว การพยายามอัดทุกอย่างทีเดียว อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด กลายเป็นว่าความสม่ำเสมออาจจะสำคัญกว่าหรือเปล่าคะ เหมือนที่คุณดาริอัสฟารูบอกว่า productivity จริง ๆ มันมาจากความพยายามเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำต่อเนื่องทุกวัน ไม่ใช่การฮึดสู้เป็นพัก ๆ
ถูกต้องเลยครับ ความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นพลังเงียบที่สำคัญมาก มีเทคนิคที่ช่วยเรื่องนี้ได้ดีนะครับ อย่างกฎ เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง ของโรบินชามาเขาแนะนำให้ใช้เวลา เก้าสิบ นาทีแรกของทุกวัน ติดต่อกัน เก้าสิบ วัน โฟกัสกับงานที่สำคัญที่สุดแค่อย่างเดียวเลย ห้ามวอกแวก
เก้าสิบ นาที เก้าสิบ วัน โฟกัสเรื่องเดียว น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ มันช่วยสร้างโมเมนตัม หรือถ้าเอาแบบไม่ง่ายก็มีแนวคิด Don't break the chain ของ Jerry Seinfeld นักแสดงตลกนะครับ แค่ให้เราตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ว่าจะทำอะไรสักอย่างทุกวัน แล้วพอทำเสร็จก็ขีดฆ่าในปฏิทิน พอเห็นเครื่องหมายกากบาทมันต่อกันเป็นสายยาวๆ เราก็ไม่อยากให้มันขาดไปเอง
อ๋อ เป็นเหมือนการสร้างกำลังใจให้ตัวเองไปในตัวนะคะ
ครับผม
พอเรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรให้สม่ำเสมอ คำถามต่อมาคือ แล้วจะจัดการเวลายังไงดีล่ะคะ ดิฉันไปเจอเทคนิค time boxing จาก Life Hacker ที่คุณมาร์คซาวแซนเดอร์สแนะนำไว้ คือการกันเวลาไว้ในปฏิทินเลยสำหรับงานแต่ละชิ้น เหมือนเรานัดกับตัวเอง ไม่ใช่แค่เขียน to do list ลอยๆ แต่คือระบุเลยว่าจะทำตอนไหน
ใช่ครับ Time Boxing นี่ช่วยจัดการเวลาส่วนตัวได้ดีมาก แต่ถ้าต้องทำงานกับคนอื่น อีกเครื่องมือที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการมอบหมายงานหรือ delegation ครับ คุณ Emily Price จาก Life Hacker ก็ให้หลักการไว้ดีเลยคือ ต้องเลือกคนที่ใช่ ดูจากทักษะไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แล้วก็สื่อสารให้ชัดเจนว่าอยากได้อะไรกำหนด deadline ให้เหมาะสม และที่สำคัญคือต้องให้feedback ด้วย ทั้งชมทั้งแนะนำเพื่อปรับปรุง มันคือการใช้พลังของทีมให้เต็มที่ ไม่ใช่แค่โยนงานไปเฉย
ฟังดูเป็นระบบดีจังค่ะ นอกจากเทคนิคใหญ่ ๆ พวกนี้แล้ว มีแบบเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไหมคะ
ๆ มีแน่นอนครับ อย่างที่คุณเอมิลี่ไพรส์แนะนำเรื่องง่ายๆเลยก็คือ เตรียมตัวสำหรับวันรุ่งขึ้นตั้งแต่คืนก่อน เช่น จัดเสื้อผ้าเตรียมของใช้ มันช่วยลดความวุ่นวายตอนเช้าได้เยอะเลย หรือตื่นเช้ามาดื่มน้ำเปล่าก่อนดื่มกาแฟเพื่อให้ร่างกายสดชื่น แล้วก็อย่าลืมอาหารเช้าดีๆนะครับ
เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ก็ช่วยได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อมทำงานก็สำคัญนะ คุณจอห์นแรมตันบอกว่า โต๊ะทำงานที่เป็นระเบียบเนี่ยช่วยให้สมองเราปลอดโปร่งขึ้น การปิดแจ้งเตือนโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ช่วยลดสิ่งรบกวนได้มาก แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับ คุณทอมแรดบอกว่าการพักเบรกสม่ำเสมอเนี่ยช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยซ้ำ
ฟังมาทั้งหมดแล้วทำให้นึกถึงคำพูดของคุณเฮนรี่ฟอร์ดเลยค่ะ ที่ว่า productivity ที่ดีขึ้น ควรจะหมายถึงหยาดเหงื่อของมนุษย์ที่น้อยลง ไม่ใช่มากขึ้น
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ มันคือการหาวิธีที่ฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่คำถามให้เราลองกลับไปคิดต่อนะครับว่าเอ่อในแต่ละวันของเราเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นแค่ความยุ่ง แต่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่แท้จริง แล้วถ้าอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่ม productivity จริง ๆ จังๆ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ อย่างแรกที่เราพอจะลงมือทำได้เลยครับ
ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้านะคะ